สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่อุ๋ยจะมาทำขนมปังห่อไข่แบบในสไตล์ของพี่อุ๋ยนะคะ มาดูกันค่ะ ก็เริ่มจะเอาไข่มาตีตั้งกระทะใส่น้ำมันแล้วก็เอาไข่ไปเจียวแบบเดิมละจ้า เหมือนที่เราเคยเจียวทั่วไปละจ้า แต่วันนี้พี่อุ๋ยใช้ไข่แค่ฟองเดียวนะคะ แล้วก็เอาขนมปังค่ะ อะไรก็ได้นะคะ ขนมปังวันนี้พี่อุ๋ยขอใช้เป็นขนมปังโฮลวีตแบบมีถั่วนะคะธัญพืชเยอะๆเลย ลงไปวางส่วนใดส่วนหนึ่งของไข่นะคะ แล้วก็กลับไข่ค่ะ พลิกเข้ามาโปะกับขนมปัง แล้วก็กลับด้านขนมปัง แค่นี้เองง่ายไหมล่ะก็ได้ขนมปังที่มีไข่ห่อค่ะ แต่ไม่ค่ะไม่ค่ะ ไม่เพียงแค่นั้นค่ะ พี่อุ๋ยอยากจะกินคู่กับผลไม้ค่ะ ผลไม้ที่พี่อุ๋ยมีวันนี้ก็มีอะโวคาโดค่ะ แล้วก็เมลอนค่ะ แล้วก็องุ่นค่ะ ถ้าใครมีผลไม้แบบไหนเนี่ย เอามาใช้แทนได้นะคะ แล้วก็พี่อุ๋ยก็อยากจะราดด้วยน้ำผึ้งค่ะเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะ ราดไปเลยค่ะ เพิ่มความหวานเป็นไงล่ะ ขนมปังไข่ห่อ มีผลไม้ราดด้วยน้ำผึ้ง ว้าว น่ากินไหมล่ะ